สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้มาเจอกันที่อ่างซากนอก โอ้ บรรยากาศ นี่บน หลังอ่าง นะครับ อ่างครับ ยาวไปนู่น อ่าง ยาวไป นู่นไกลๆนู่นคือสนามกีฬาศูนย์กีฬาภาคตะวันออก ด้านล่าง อุ้ยอุ้ย สวยงามครับ วิวทิวทัศน์ บรรยากาศสวยๆมาฝากครับ เงียบกริบเลยเหรอ ไม่กินเลย
ได้แหงตัวเดียว
เดี๋ยวก็ได้ตอนเย็นๆนี่แหละบ่ายๆนั่นแหละ
ไปบ่ายแล้ว เช้าก็กินเลยมันเงียบไม่รู้
ฝนไม่ตกน้ำเลยน้อยนะ
แปลก มาทำหาอะไรวะเนี่ย
เออ ทำอะไรไม่รู้นะ
ขุดจะหมดแล้วหน่อย
มันรถดูดทรายป่ะนะ
มันดูดจนหน่อยแถวนู้นน่ะ
เออ เอาดินไปถมที่ที่ไหนไม่รู้
เว้ยอย่างเงียบ
แล้วรถใครจอดบ้างนะ
เจ้านู้น
เหรอให้มันจอดตรงนี้ ตรงนู้นเห็นจักรยานกองกัน
นู่นน่ะ
เออ
ซุ้มนู่นน่ะ
เขาอยู่ประจำเลยเหรอ เหรอเขาเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยใช่ไหม
ใสอยู่นี่เลย
เออน่าจะใช่แล้วมีอีกอันหนึงอยู่บนนู้นน่ะ ดูน่าจะอยู่เลยมั้งตรงนั้นก็เหมือนกันอ่ะ ไหนดูซิ
แหยง นึกว่าปลาหากินเบ็ดหย่อนเลย
ลุ้นกันลุ้นกัน กุ้งติดหรือว่าเอามาน่ะเดี๋ยวหยิบมาใส่
อ๋อมันเข้ามาเองมั้ง
เขาเองมั้งเนี่ย ขุดดินนั่นน่ะ อันนั้นแพกลางน้ำอ่ะนะ
อืม แต่ตกปลา
อ่า โอ้ นี่เซียนเซียน
เงียบเชียบ
เซียนเบ็ด
พักพวกตกโยนโน่นก็เพ่นไปแล้วปลาไม่กินโทรหาว่า มาแต่เช้า เจ้าโน่นเสียงกระดิ่งดังงี้
ฮะ
หลับ
<laughs> ได้อยู่มั้งนะได้กิ้งๆ
ปลามต่อหรือกินอยู่
เออคนก็หลับ
อืม หลุดไปแล้วมั้ง
นู่นตรงนู้นเห็นเขาทอดแหกันน่ะ นั่นวัดอะไรหลังคาขาวๆอ่ะ
วัดไอ้ตันหมัน
อ๋อ ข้างล่างมีหินไหมไม่มีมั้ง
ไม่มี
ไม่มีอะไรนะ ดีไม่ต้องไป เสียเบ็ด
หินนี่อยู่ประมาณเนี่ยมีอยู่อีก ยังมีสุดหิน กุ้งมันตอดนะผม กุ้งไอ้นี่อยู่กุ้งล็อบสเตอร์
อ่ะ
เยอะ มาปล่อย
แดดเริ่มลงตรง ไอ้ตรงนู้นอ่ะเห็นไอ้ มีร่องรอยกองไฟมีอะไรสงสัยมากลางคืนมั้งนะ
ตรงไหน
ตรงนู้นน่ะ น่าจะกลางคืนนะมีร่องรอยก่อไฟมีอะไร ตรงนู้นเขาทอดแหทางนู้นอ่ะเยอะ
น้ำน้อยตรงนู้น
เหนื่อยรถแมคโครมันเอาดินเห็นไหม
เนี่ยมันกั้นไงเนี่ย
ฮะ
จะกั้นนั่นน่ะ
นะ
กั้นไปหลายรอบไปเนี่ยเงี้ยมันกั้นจนดูดน้ำออกหมดแล้ว หน้าวงหน้าวัดอะมัน
กั้นดูน้ำออกแล้วก็เอาดิน
ก็หาอะไรมันทำอะไรไม่รู้อ่างเลย ที่ก็ไม่รู้ที่หลวงแล้วที่อะไรก็ไม่รู้
เอาไว้หมดอ่ะ <laughs> นี่ก็มาเอาดินน่ะอยู่ท่านะ
เฮ้ย เออ แม่งลืมเปิดหน้าลอก นี่ไม่ขาด น้ำลงขนาดนี้ปลามันไม่กิน
ขนาดน้ำน้อยนั่นน่ะ
มาตกไหมน้ำขึ้นนี่บนนู่น น้ำนี่มันดูดได้ไง อยู่ถ้ำประปา ฝนก็ไม่ตก
จะตกจะตกหลายวันก็ไม่ตกสักที
เอารถมาล้าง
มันมาเป็นทีมเป็นแก๊งขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้มันรับทำถนนตรงไหนไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ของพวกโซนในอ่างเนี่ย เนี่ยรถมา
ล้างมันจะไม่ใช้อีกแล้วเหรอมันล้าง
ไม่รู้มัน
ลำเหรอ
ครับ
นึกว่าไส้เดือน
โอ้หาไม่ได้เลยเดือน
หายากฝนไม่ตกไง ถ้าฝนตกบ่อยๆยังพอหาได้ง่ายอยู่นะ
ขุดตรงห้องมาได้สี่ห้าตัวหมด <laughs> นึกว่าจะมีเยอะแม่งมีอยู่สี่ห้าตัว แปลกมันไม่กินปลาวะ
เป็นบาง
ไม่ให้กิน
เป็นบางวันนะ บางคนอะเขาโยนลงเอาลำโยนลงไปก่อนนะ ก้อนใหญ่ๆอ่ะโยนลงไปเลยสามสี่ก้อนเอาไปกองไว้จุดเดียวแล้วเราก็ นี่ก็เฟี้ยงเบ็ด
นี่ก็อ่อยเนี่ยพวกเนี้ยอ่อยทุน
เออ ปล่อยให้มันมาก่อนนะ
ไม่มีเวลาอ่อยก็อาทิตย์ละครั้ง
คนไม่มีนะวันนี้เนาะ มีมาไม่กี่คนเอง
แต่หัวนู้นเยอะกลับไปหมดแล้วมั้งปลาไม่กิน เป็นอะไร
เย็นๆนั่นแหละ เย็นๆอาจจะกิน